สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกับคุณครูโมในหน่วยวันเด็กวันครู และในวันนี้คุณครูโมจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ การปั้นดินน้ำมันที่มีชื่อกิจกรรมว่า เด็กเอ๋ยเด็กดี แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เรามาบริหารกล้ามเนื้อนิ้วมือ ไปกับกิจกรรมเบนยิมเพลง Five Little Duck เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
Five little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only four little ducks came back.
ตอนนี้เด็กๆก็มีความพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมกันแล้ว เราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ได้แก่ แผ่นรองปั้น และดินน้ำมันค่ะ กิจกรรมเด็กเอ๋ยเด็กดีคือการให้เด็กๆปั้นดินน้ำมันเป็นรูปตัวของเด็กๆเองค่ะ ซึ่งเด็กๆสามารถปั้นตนเองเป็นตัวการ์ตูนที่เด็กๆชื่นชอบเลยก็ได้นะคะ โดยเด็กๆสามารถเลือกใช้สีของดินน้ำมันได้ตามความชอบของเด็กๆเลยค่ะ และเมื่อเด็กๆสร้างสรรค์ผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูโมขอรบกวนผู้ปกครอง ช่วยถ่ายภาพและวิดีโอ ในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมมาฝากคุณครูและเพื่อนๆ ให้ได้รับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมของคุณครูโมก็จบลงแล้ว สวัสดีค่ะ